สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่น้อง
ค่ะขอสวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายเมิดสุผู้ทุกคนเนาะค่ะเนาะ <coughs> มานี้มาพบพ้อกับสาวหมอลำศิริพรน้อยสมบูรณ์คนอ้วนคนเก่าอีกเช่นเคยค่ะพี่น้องค่ะ วันนี้นะคะเฮามีเนี่ยแปลกๆค่ะมากินสู่พ่อแม่พี่น้องฟังมากินสู่พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะ
ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ
<laughs> ข่อยไปนำหมอลำเดชาหมดแล้วล่ะ <laughs> หมอลำเดชาเราเอาเรื่องตลกให้ฟังเนาะข่อยก็เลยฟังไปเลยบาดนี้ โอ้ย <laughs> มากินสู่พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะพี่น้องค่ะ เห็ดผึ้งขมนะจ๊ะ พี่น้อง เคยกินบ่คะพี่น้องคะแต่ว่าพี่น้องหลายๆคนก็จะเคยกินอยู่นะจ๊ะแต่ว่าเคยกินในแบบเอามาแกงเอามาก้อยเนาะต้มลวกสุกแล้วนะจ๊ะแต่วันนี้หมอลำศิริพรกับหมอลำเดชาจะพาเปิดพิสดารค่ะพี่น้องค่ะ <laughs> เป็นหยังจังว่าเปิดพิสดารมาตี หลายๆคนบ่เคยกินค่ะพี่น้อง กินแบบดิบๆกินแบบที่ยังไม่ได้ต้มไม่ได้ลวกนะคะกินแบบสดๆแต่ว่าล้างก่อนเด้พี่น้อง <laughs> อย่าสิเก็บมาละมุมกับใส่ปากโลดบ่แม่นแนวเด้เนาะ
ล้างแช่เกลือน้ำ
ล้างใส่เกลือทำความสะอาดนะจ๊ะ แล้วก็เอามากินกับตำบักหุ่งงานพี่น้องค่ะมา บอกเราสิบ่ท่านเห็นภาพพี่น้องมาจัดกันเลยจ้า เนี่ยค่ะพี่น้องดอกเห็ดนะจ๊ะดอกเห็ดผึ้งขมนะจ๊ะนะจ๊ะมาสิเอาให้เบิ้ง เนี่ย อื้อหือ สุดยอด แซ่บ
ปลอดภัยหรือยัง
ฮะ
ปลอดภัยหรือยัง ย่ามกินข้าว ย่ามกินข้าวให้ผัวแพงกินก่อนตัว สมัยซุมื้อนี่ย่ามกินข้าวให้เมียแพงกินก่อน <laughs> มาพี่น้องมา มาหยุมตำบักหุ่งนำกันพี่น้อง หยุมหยุมนี่คำว่าหยุมนี่ภาษาอีสานเด้อพี่น้องเด้อ คำว่าหยุม
ไงพี่น้อง
มา
จับ
หยุมคำว่าหยุมนี่เอาหยุมพี่น้องหยุม ภาษาอีสานบ้านเฮาครับพี่น้องภาษา ลาวอีสานบ้านเฮา
โอ้มันเหมือน
หยุม
มันรวยๆอยู่ หายกว่าเอียน <laughs> โอ้ย <laughs> ไม่ลองไม่รู้นะจ๊ะ
โอ้ย เอาคำเขายังไงโบม มาโมมพี่น้องโมม มาโมมกันพี่น้อง โมมนี่ครับภาษาอีสานเด้อพี่น้องเด้อโมม
เนี่ยค่ะกัดกินให้เบิ่งเลยพี่น้อง เอาอีหยังมาแลกกับบ่ยอมนะจ๊ะ
ที่แรกก็บ่เคยพากันกินดอกพี่น้อง ปู่ฤาษีมาเพิ่นว่า เห็ดเผิ้งขมกินกับตำส้มบักหุ่งมันแซ่บเด้อเด้อว่าเลยมาลองเบิ่ง แม่นความเพิ่นว่าอีหลี
ฝนตก ฝนตกแล้วจ้ะ คันได้มาหลายกว่านี้ก็สิไคอยู่เนาะได้มาหน่อยโพดไหม
กำลังออกกำลังออก มื้ออื่นสิ บ้านมันสิคักล่ะพี่น้อง โอ้ยตำบักหุ่งเฮายันหน่อยโพดอยู่บ่ มาเด้อผู้ใดมากินตำบักหุ่ง กินกับเห็ดเผิ้งขมเด้อพี่น้องเด้อแซ่บคัก
แซ่บหลายจนลืมบอก <laughs> สุดยอดเลยนะจ๊ะ ขอบอกนะ โอ้ยผู้ลางคนก็อยากเข้ากล้อง ทำท่าย่างหวนอยู่ <laughs> แมว <laughs>
โอ้ยเอาติดมือพวกเขา
อะไร จองให้กินแล้วอะ
เอาไปทดลองแซ่บเด้อพี่น้องแซ่บอีหลี
ใครได้ลองกินแล้วจะติดใจนะจ๊ะ ขอบอกนะจ๊ะ
พวกปวดขาปวดแข้งกินแน่ เห็ดเผิ่งขมน่ะ
เป็นยาหลายอย่างนะคะ เป็นสมุนไพรดีๆตัวหนึ่งนะจ๊ะ
มาสิออกมาจากป่าน่ะได้พี่น้อง จังได้จังว่าพ้อป่าเห็ดขมก็ยังวะ โอ้ย คิดฮอดเมียทันทีเลยแหล้ว โอ้ยเมียมักกินเห็ดเผิ่งขมกับตำบักหุ่งว่ะ อีหล่าเอ้ยว่ะ สิเมื่อใดน้อจังมาพ้อว่ะ หยุมนอตัวพี่น้อง
หลายๆคนนะคะ <coughs> อาจจะถามว่า ขนาดเอาไปต้มมันยังขม กินดิบๆสิบ่ขมบ่ ไม่ขมเท่ากับเราไปต้ม มันจะออกความมันหลายกว่านะจ๊ะ มันจะมันปนขมนิดนึง มันจะมาขมปี๊ดแบบว่าแบบเดียวกันก็เข้าไปกินในน้ำแกงมันน่ะนะ มันจะบ่เป็นจังสันเด้อพี่น้องเด้อ ลองดูนะคะ โอ้ยเบิ่งกันนะผักอันนี้
ผักกินบ่ได้
ผักกินบ่ได้
ไปพ้อป่าเห็ดเผิ้งขม คิดฮอดเมียนอนท่าอยู่เรือน
<laughs>
โอ้ยเมียแฮ่งกำลังอยากเห็ดเผิ้งขมว่ะ พอดีมาพ้ออีหล่าเอ้ยว่ะ เป็นจุ่มเป็นจุ่มอยู่ หยุมได้พอกินก็หอบเลยแหล้ว เป็นหยังจั่งนอนตื่นสวยแท้วะ
ผัวเลี้ยงดีเนาะ ผัวให้อยู่สุขสำบาย ตาสิเป็นตาเป็นด่าแล้ว <laughs> ลุยลุยคักหลายตาจนสิเป็นตาแพนด้าแล้วพี่น้อง
ตีสองตีสามก็บ่นอน
<laughs>
เขาให้นอนบ่นอน พวกนี้มักแล่น
อ๋อ ออกกำลังกายเนาะ <laughs> ออกกำลังกายเพื่อสุขภาพ วิ่งทั้งวันวิ่งทั้งคืน ปานนั้นยังบ่จ่อย
อย่าเว้าจ่อยเบิดล่ะ
<laughs> จ่อยไปหมดเหลือแต่ความอ้วน <laughs> อย่านะ <laughs>
แล่นทั้งกลางเว็นกลางคืนจนเมียจ่อยเบิดพี่น้อง
มันไหลมันออกมาข้างนอก โอ้ยนายเจ้าของได้บาดนี่ อิ่ม ว่าสิจัดคักๆเบิ่งคืออิ่มก่อนวะ โอ้ย
ยามเฮ็ดนาเนาะพี่น้องเนาะ มาแต่ดำนา เมื่อยๆขึ้นมาฮอด หยุมข้าวเหนียวพี่น้องเอ้ย มือหยาขัวขัวเลย นั่นน่ะเขาจะว่าคนขยัน
บ่
เออ
เอาแต่ใจเขาก็ยังว่าอีหลาเอ้ยเขาว่า คันมึงสิเอาผัวให้บายมือซะก่อนเด้อว่าซั่น
บ่
คันมือหยาจังเอา
เอ้ย
บักหนึ่งย้านบ่ได้เมียคักหลาย <laughs> เอามือไปอันหยุมข้าวเหนียว
อืม
บ่ล้างมือซะนั่นแหล้ว
อืม
ไปหาผู้สาว <laughs> ผู้สาวก็เลยว่าไสข่อยบายมือเจ้าแน่ว่าซั่น ปาดมือหยาปานนี่ว่าซั่น เรียบร้อยเสร็จออดหลอด <laughs> บัดใดมาแล้วนอนตื่นสวยก็บ่ลุก <laughs> มือหยาขวบขวก <laughs> โอ้เสียดายเด้พี่น้อง อิ่มก่อน อะไรลูกไม่มีของแมว ของแมวแม่ให้ไปแล้วไงปลาทูกับตับอ่ะ
โอ้ กินถึงปลาทูกินถึงตับน้ำห้อยเนาะ
<laughs>
คักแท้
ลางเหมือแมวกินตับกินปลาทูคนกินปลากระป๋อง
ไผบ่เคยกินปลากระป๋องมาบ้านหมอลำเดชาน้อยเด้อ
<laughs> ลูกเสาหลัก พี่น้องคะ เดี๋ยวหมอลำศิริพรสิปล่อยให้หมอลำเดชาหยุมหมอลำศิริพรสิขออำลาไปก่อนเนาะพี่น้องเนาะ
จบแล้วแม่
ฮะ
บ่ไหวละ
<laughs> บ่ไหวแล้วบ่
อ่ะอยู่ละ
ค่ะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้เนาะพี่น้องเนาะ
แต่ว่าให้พ่อซ้ำก่อน
ฮะ
ให้พ่อซ้ำอีกก่อน
คือมักซ้ำแท้ล่ะ
เออให้พ่อซ้ำอีกดอกนึง
<laughs> สำหรับคลิปนี้เนาะค่ะเนาะเราก็มานำในเสนอเมนู ตำปูปลาร้านะคะกินกระเฮ็ดผึ่งขมพี่น้อง จังสี่เลยพี่น้องคะ อย่าเอาไปถิ่มของข่อยเด้อ <laughs> บอกไว้ก่อนเด้ เหลือน้อยหนึ่งสามารถตำบักหุ่งเอาไว้นะคะ เอาไว้เดี๋ยวข่อยท้องลงเดี๋ยวข่อยมาจวดใหม่ <laughs> เนาะพี่น้องเนาะมันแซ่บอีหลีค่ะพี่น้องครับผู้ใดบ่ทันได้เคยลองต้องมาลองเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับมื้อนี้นะคะ พี่น้องคะฮะ
เดี๋ยว ให้พ่อซ้ำดอกสองก่อน
โอ้ย <laughs> มันแซ่บ แซ่บอีหลีค่ะพี่น้องคะปีหนึ่งได้กินเทื่อหนึ่งเนาะ มันบ่ได้กินทุกปีนะจ๊ะเห็ดผึ้งขมเนาะมันได้กินปีละครั้งแค่นั้นนะคะพี่น้องคะแล้วก็ของหากินยาก ลางปีนี่หาแทบจะบ่มีนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้เนาะมาพาพ่อแม่พี่น้องแซ่บๆนี่แหละค่ะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe พร้อมด้วยกดกระดิ่งกิ้งๆรัวๆเด้อพี่น้องเด้อ พอได้เป็นกำลังใจให้กับสาวหมอลำศิริพรน้อยสมบูรณ์นำแน่เด้อจ้ะแล้วข้อสำคัญนะคะอย่าลืมกด love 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 ให้ด้วยนะจ๊ะ เนาะ เมนูแบบแปลกๆค่ะใครบ่เคยกินก็ต้องลองกินค่ะสำหรับคลิปนี้ขอจบลงไว้เพียงแค่นี้ก่อนก็แล้วกันนะคะคลิปไหนคลิปหน้ามาพ้อกันใหม่จ้าพ่อแม่พี่น้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย